เล่นไงอ่ะเกมเนี้ย
เก็บของไปแล้วก็คราฟของด้วยเหมือนแม่แล้วเล่นตัวเดียวกันด้วยนะ
เนาะก็ตัวนี้มันน่ารักอ่ะ เก็บของเก็บอะไรอ่ะเก็บทุกอย่างเลยเหรอ
โอ้ เก็บให้หมดเลย
เอ้า เคยมีจุดหมายในชีวิตไหมเนี่ย
แย่ง
<laughs> ที่จะมาแย่งอีก
ไม่มี
เอ้าซะอย่างนั้น
ไม่ค่อยจะดี
กำ
เคล็ด
อุ้ยนี่อะไรเนี่ย
ลับวิชา
แคแครอท
ในตำรา อะไร
อืม
อย่าเก็บอะไรมั่วตัวนะตายนะ
เหรอ
อืม
แล้ว
ดูเวลาด้วย
เป้าหมายของเกมนี้คืออะไรบอกหน่อยได้ไหม
เป้าหมายของเกมนี้เหรอ อยู่ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้แล้วก็สร้างบ้านซะ
แล้วพื้นฐานการเล่นล่ะ
อะไรนะ
ไม่ไม่บอกพื้นไม่สอนพื้นฐานการเล่นหน่อยเหรอ
ใช่ไม่ไม่สอนอะไรทั้งนั้นอะ
ไม่ที่ชวนเล่นก็ว่าเป็น professional อะไรพวกนี้ไงก็เลยชวนมาเล่นนะเนี่ย
เอาเหรอ
เออนี่เล่นเกมนี้ไม่เป็น
จำไม่ได้เราไม่ได้แตะมา นานมากอะ
อ้าวซะอย่างนั้น เดี๋ยวไปไหนอ่ะ
เกือบสามเดือนอะไม่ได้เล่น
สามเดือน พูดกับไม่ได้เล่นสามปี อยากจะมาแย่งกันอีก เป็นอะไร <laughs> อ๋อนี่ไงคราฟของได้
เคล็ด ลับวิชา เฮ้ยหาหิน
แล้ว
หาหินก้อนหาหินก้อน งับ เชื่อแล้วหิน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 
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
อะไรเหรอ
มีศพ
เก็บเชือกมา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 
มันเก็บเองดิ
โอ
เดี๋ยว้
ยกลัวอะไรเนี่ย
อย่ามาหลอกอีก
เอ้ยเก็บเชือกมาดี
เชือกไว้ทำอะไร
จะหลอกทำไมวู้ ไม่ค่อยจะดีนะเทน
เผื่อมันจะเป็นเชือกอาถรรพ์อะไรพวกนี้ไง <laughs> เนี่ยเจ้าของเขานอนตายอยู่เนี่ย อุ๊ย
ไม่ค่อยจะดีนะเทน
ไปไหนล่ะด้วย
ต้องหาหินก่อนจะตายเนี่ย
เอ้า
เดินมาเร็วเลย
จะตายเพราะหาหินไม่เจอเอ้านี่เรากินหินแล้วเนี่ย
ใช่
เกี่ยวบ่ดิ เอ้ยรอด้วย มาแย้ว
จะตายเพราะไม่มีหินนี่แหละ
เกี่ยวบอดี้
ไม่มีหินมาสร้างคบเพลิงไม่ได้นะ
คบเพลิงหรือแคมป์ไฟ
ดนอืม ถ้าเกิดว่าไม่มีหินมาสร้างมันสร้างไอ้เพลิงตั้งไม่ได้นะกลางคืนไม่มีไฟก็ตายอย่างเดียวอะ่ะ
หลา
ทำไมแลดูกวนตีนจังเลย ไม่ค่อยจะดี
พูดถึงอะไร
สมองไม่ค่อยจะดีนะเทน
สมองใครสมองเราอะแหละ เดี๋ยว เนี่ยเราหนักกว่าคนอื่นอีกจริงจะมาว่าอีก ไม่มีกับดักด้วยอ่ะนี่มัน
ฮะ
เนี่ยเมื่อกี้มีกับดักจับสัตว์ด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ อย่ากินอะไรแปลกๆนะลูก
เช่นอะไรล่ะ
ความเจ็บ
เนาะ ทำมงกุฎดอกไม้ด้วยเหรอทำไงอ่ะ
เออเก็บไอ้พวกเจอหินแล้ว เก็บไอ้นี่ไงพวกดอกไม้ข้างทางอ่ะ
อืม
เห็นปะเนี่ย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 พิกพาวเวอร์
อ๋อ อ๋อแล้วทำไงต่อ
ก็เก็บให้ครบสิบสองอันงับ
สิบสองอันเลยเหรอ
ตั้งแคมป์นี่ไปก่อนละกันใช่
แคมป์ชั่วคราวบ่ดิ จุดจุดมุ่งหมายคืออะไรเห็นฮะ ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไรหรอ อุ๊ยนี่อะไรเนี่ย มันคืออะไร
เอ้ยเก็บไปทำไมออกมาใส่ฟืน
เอ้าก็ก็ไม่ได้เก็บแล้วตัวเองโยนมาให้เองไม่ใช่เหรอ
เออจะ
<laughs>
ก็อยู่ใกล้กองไฟอ่ะกินดอกไม้อู้
โอ้แย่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 
ดูกระเพาะตัวเองบ้างนะ
กระเพาะ ไม่มีดอกไม้เปล่าอยากได้ดอกไม้ แล้ว คืนนี้ทำอะไรกันดี
อะไรนะ
แล้วต้องทำอะไรต่อ ว่างอะเนี่ย
ก็รอเช้า
ต้องรอเช้า ดูไงอ่ะ อ๋อนาฬิกาด้านขวา
ใช่
เอ้ยจะไปไหน
มันสว่างแล้ว
สว่างอะไรยังมืดตึ๊บอยู่เลย
สว่างแล้ว เหมือนเธอไปยืนอยู่ตรงที่หน้าผาเดินออกไป
อุ้ยเห็ด
ถอยหลังกลับ อย่ากินอะไรแปลก
เฟส เฟสมัชมัชรูม
ๆเดี๋ยวก็ตาย
ตายใครจะตายไม่มีหรอก ดอกไม้ อืมกินไง
เธอไป
อ๋อ
ออกไป อะไรกินไง
เนาะจะถามว่ากินยังไง
คลิกคลิกขวากิน
อืมดูแล้ว
นี่ไงคลิกคลิกซ้ายทิ้งไปที่อื่นเลย
เอ้าแล้วจะทิ้งทำไมอ่ะ
<laughs> เอออาหารทุกอย่างมีวันหมดอายุนะ
เหรอแดกให้หมดเลยไหม
อย่า
ไอ้ยาทำไมฟินเยอะจังเยอะตรงไหนวะแค่ก้อนเดียว แค่ละ เอ้ยมีบ่อน้ำด้วยอ่ะไอ้นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยกบ
ไหน
ตรงโน้นอ่ะ
กบมันตีเจ็บนะ
ตีเจ็บแหมใครตีแล้วไม่เจ็บบ้างล่ะ
ฮะผึ้ง เนี่ยเข้าไปตีรังผึ้งเลย
ฮะ
<laughs>
เอาจริงบ่
พูดเล่น
อืม โอ้เสียงมันน่ากลัวมากอ่ะย้ายที่เหอะ
นะพา ไปรีบถอยหลังกลับมา เอาเชี่ย
เอา
เอ้ย
ทำไมต้อง
ไม่เอา ชิบ อยากจะ
ทำไมต้องพูดไม่เพราะด้วยอ่ะ
ลองทบทวนดูสิขอโทษ
แล้วจะสะ
กบกบอะกบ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 อะกบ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 อะเจ็บ
<laughs> ทำอะไรอ่ะ
อาหารกู
จะตายจะห่วง
เอ้ยแครอท
จะห่วงอาหารอีก
แครอท แครอทมา
โอ้โห
เฮ้ยแครอทเฮ้ยแครอท
ไหน
แครอท
จะตายจะห่วงอีกหนี
เฮ้ยแล้วของอีกอันนึงของอีกอันนึง โอ้จะเก็บแครอท เฮ้ยแครอทเจ็ดอันเลยนะแครอทเจ็ดอันเก็บขอหน่อยขอหน่อยแครอทแครอท
อืม เดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อน
แครอทแครอท
หนีก่อนจะทำอะไร
แครอท
จะจะห่วงอีก
เอาแครอทมา
นี่อะไรเนี่ย
เอาแครอทมา
อ๋อ
แครอทกบเออกบกบกบเออกบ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  อุ้ยของของตกหมดเลย
อ๋อให้ไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 จะตายแล้ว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 
นี่อะไรเยอะแยะเนี่ย อืมขากบ
อุ้ยเจ็บเจ็บแครอทอีกแล้ว
อ๋อ
อืม
หนีหนีก่อนเถอะ <laughs> จะตายอยู่แล้ว
โอ้ย แล้วไปไหนน่ะ
ไม่รู้ มาสร้างมงกุฎดอกไม้ไงอ่ะ
นี่ไงอันล่างสุดเลย
อืม อ๋อ
ครับล่างสุดเลยที่เป็นรูปหมวกอ่ะ
อ๋อ
มันกันเรื่องสมองนะ
อ๋อ จะกลาย จะเป็นคนมีสมองใช่ปะ เอาแล้วอยู่ไหนอ่ะ
อย่า กดกด
อ่า
เอ็ม เปิดแมป
ฮะเอเปิดแบบ
นั่นไกลเกินอีก
เอาอยู่ไหนอ่ะ
มองไม่เห็นใช่ไหม
เอาอันนี้อะไรเนี่ย
จากกบเมื่อกี้เดินมาทางซ้าย
อ่าเดี๋ยว ผมเมื่อกี้เดินมาทางซ้ายเหรอ กำ
<laughs>
ทางซ้าย
ไม่น่าจะรอดนะ
ทางซ้ายทางซ้ายมันมันอะไรเนี่ย มันแม่น้ำไม่ใช่เหรออุ๊ย
ไม่ใช่ งั้นเดี๋ยวจุดคบเพลิงไว้นะ โอเคปะ
อืม
เอออีกนานนะกว่าจะได้เพลิงอะ
เราอยู่
เพลิงหมาเงี้ยน
เราอยู่ไหนอ่ะ มันมืดแล้ว
เราอยู่ตรงนี้
ตรงนี้มันตรงไหนล่ะ
ทบทวนดูที่จากนี้ไป
กินให้หมดไปเลย
เห็นไฟไหม
ไม่เห็นไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
ไม่น่าเห็น
ไม่น่าจะรอดให้ตายเถอะ เฮ้ยอีจิ๊ดจะอะไรอ่ะ เฮ้ย
อ่ะ
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยมันจะมืดแล้ว
ไม่กรีดดิ
อืม อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน เอ้านี่อะไร
เออ
รูปร่างเหมือนตูดเลย วู้วู้ อ๋อ
ระวังโดนมันตีนะ
เขา เป็นอุโมงค์เออ นี่อะไรมีถนนด้วยอ่ะ เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหน หลงแล้วเนี่ย
หลงเหรอ ไม่ค่อยจะดี ก็บอกให้เดินตามมาใกล้
ตามข้ามมาใกล้ๆแล้วใครล่ะที่เดินตีกบอยู่ไอ้บ้า เฮ้ยมืดแล้ว
ๆตาย
ไม่ตายสิ
มีมีมีเปิดโคมไฟได้ไหม
เปิดอยู่เปิดอยู่ อยู่ไหนเนี่ย
โคมโคมไฟเล็กก็ได้แล้วโคมไฟโคมไฟเล็กก็ได้
อยู่ไหนอ่ะ
เออเดี๋ยวนะ เห็นละเห็นรังผึ้งกด เอ็ม แล้วเห็นรังผึ้งปะ
เอ็มไม่เห็นรังผึ้งรังเยอะ
ตอนนี้อยู่ในป่าเลยอะ
เยอะแยะเลย <laughs> รังผึ้งรังไหน
อืม
เดี๋ยวทำอาหารก่อน เฮ้ยอยู่ไหน <laughs> เห็นทิ้งไว้คนเดียว ไม่ดี
ตายมาตายยัง
ยังปากเสียนะเรานี่
อ้าวเหรอ ไอ้อื้อหือตรงนี้ใกล้ใกล้รังแมงมุมมาก
เอ่อถามหน่อยอยู่ส่วนไหนของโลก
ยังไม่ได้ไปไหนไกลเลย
เอ่อจำหลัก
เอางี้เห็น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 หลุมเห็นหลุมที่มันเป็นปากไอ้นั่นปะ
เห็นเห็นเห็น
แล้วเดินแล้วเดินขึ้นมา
เดินขึ้นมา
เดินเดินขึ้นมาแล้วเลี้ยวซ้ายมานิดหนึ่ง ไม่น่าเจออะ
เนี่ยอยู่ตรงหลุมเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาก็ได้ทางนั้น
ไอ้ยา อยู่ไหน <laughs> ไม่แถวนี้มันโล่งจังเลย ไม่มีป่าไม่มี โอ้
อืม แป๊บเดินลงไป
เบอร์รี่เยอะมากตรงนี้ เป็นเบอร์รี่ เบอร์รี่บลัส
ที่นี่ไปมันไม่เท่ากัน ไหนอะ
เดี๋ยวแป๊บนึง เก็บเบอร์รี่เพลินเลย
งกอีก ไหนมาลงหลุมเร็ว
<laughs> กำลังไปกำลังไป เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บก่อน <laughs> ด้วยความโลภทั้งหมดที่มี
โอ้ย
เอ๊ะหลุมอยู่ไหน
งั้นจะลงหลุมแล้วนะ
ยา โอ้โห แม่ง มาสักไกลเลยกู อุ๊ย เจอไก่ ยิงตีทิ้งได้ไหมเนี่ย
ทำธนูก่อน
ฮะ มีธนูด้วย
อย่า
อ้าว เอาอยู่นี่ <laughs> เอาไปไหนอะ
เอ้า
เอาไปไหนอะ
ลงดิ
จ้าเอ๋ โอ้โห
แล้วกดแมปดู
จะอุ้ย ทำไมเหลือแค่นี้ โอ้โห
มันเหมือน มันเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยใช่
อีก
มันเหมือนอีกโลกหนึ่งเลย
อีกโลกหนึ่งลองซูมออกดูดิ เราอยู่เราอยู่ข้างบนเลย
นี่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  นี่ อยากตายไหม อยากตายไหม เดินมา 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 นี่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  มาอยู่นี่มาอยู่นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวก็ตาย
โอ้โห ไม่ทำกันแบบนี้ โอ้ยแย่ว่ะ นิสัยไม่ดีเลย อ้าวแล้วจะเพิ่มเลือดไงอ่ะแล้ว
เนี่ยเนี่ย อีกาก็จับได้นะ
จับเหรอ จับเหรออ้าวไม่โดน
ใช่อีกาก็จับได้ แต่ว่าต้องใช้ของนิดหน่อย
ทำไมต้นไม้แถวนี้มันน่ากลัวจังเลย เอ้ย
เออข้างหลัง
โอ้โอ้จะตายอยู่แล้ว มีวิธีเพิ่มเลือดไหมอ่ะ
อะไรนะ
ว้ายเอือ
ไม่รอด โอ๊ย อุ๊ย มีของไฮโด
ไม่รอดกูไม่น่ารอด ไม่รอดแน่นอน
อย่าเข้ามาใกล้ อย่าเข้ามาใกล้
เออมาแล้ว
อย่าเข้ามาใกล้ สมองมันร้อน ไปไกลๆ
อะไร โอ้โดนรังเกียจ อะไรวะ นิสัยไม่ดี พาเขามาตายยังจะมาไล่อีก
ต้องไปไหนวะ เดี๋ยวนะ หูต้องกลับไปที่เกิดเลยอะ
<laughs> มาหลอกหลอนมาหลอกหลอน <laughs> เดี๋ยวเราเราอุตส่าห์ไว้ใจพาพามาโดน เชอะงอนแล้ว เอา
งอนเป็นตุ๊ด
กลับ
อุ้ยเดินผิดทางเลยนะ
เอองั้นไว้แค่นี้แล้วกัน
Love มา